สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เช้าวันหยุดแล้ว วันหยุดของหลายๆคนนะ แต่หลายๆคนก็ยังไม่ได้หยุดเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เออ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เราก็ยังต้องทำงาน เราก็ทำงานทุกวันน่ะเนาะ อืม มีพื้นที่ไหนที่โดนพายุ พายุเข้ามั่งอะ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ เห็นคลิปเห็นข่าวแล้วก็โอ้บางพื้นที่นี่คือแบบฝนตกหนักมาก พายุพายุเข้าเนาะ พายุโซนร้อนเนาะ โอเค เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขากันดีกว่า วันนี้เขารู้สึกยังไงนะคะ ความคิดเปลี่ยนไปบ้างไหม เขาคนนั้น วันนี้เราจะล้วงเอานะ Light คุณคือแสงสว่างของเขา คุณคิดยังไงเขาก็คิดอย่างนั้นแหละ เออ เขาก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละ อืม อยากเริ่มต้นใหม่ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี ใช่ค่ะ เขาอยากให้เป็นแบบนั้นมากๆ ให้เวลาเขาหน่อยได้ไหม เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน โดย เขาอยากให้คุณเลือก คุณเคยแคร์เขาบ้างไหม เขาแค่ขออยากจะขอพื้นที่ อืม หรือเราอาจจะไปเจอคนอื่นบ้างก็ได้นะ อืม อืม อาจจะนะ เออ เขาว่าอย่างนั้น มาดูอันนี้อีก มันเป็นความผิดของเขา แต่ว่าเขาโทษคุณ เราน่าจะต้องปล่อยกันไป อืม แต่ความรักของเขาเป็นความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ คุณเข้าใกล้คนอื่นมาก เออ คุณเข้าใกล้เขามากกว่าคนอื่น คุณก็คงจะมีความสุขนะ ถ้าไม่มีเขา แต่เขาไม่อยากปล่อยให้คุณเข้าใกล้เขามากกว่านี้ เขาปล่อยให้คุณเข้าใกล้เขามากกว่านี้ไม่ได้ อืม ทำไมอ่ะ เขารู้สึกถึงคุณนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน มาอีกละ เขาซ่อนตัวตนไว้อยู่ อืม ข้อความขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาซ้ำๆเนาะ เราก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมข้อความถึงเข้ามาซ้ำๆเนาะ โอเค ก็ให้รับไปแต่ข้อความดีๆเนาะ ข้อความที่ตรงใจนะคะ อันไหนที่มันไม่ตรง อันไหนที่ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องรับไปเนาะ เราแค่มาเล่นเกมเอ่อสนุกๆเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนคนนั้นของคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาอัปเดตความรู้สึกของเขากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ